ยังได้รู้ทำเพื่อใคร ได้รู้ทำเพื่อเธอ เธอที่ใจฉันรัก อาจจะเคย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท้อ
ครับผมและสามีสีสมครับ
<laughs> ดิฉันบดินทร์ลุกไม่ได้นะคะแม
ครับผมบ่ดินทร์ดุกครับ
ค่ะดิฉันและสามีสีสมค่ะ
ครับผมพบกับรายการ
สวยได้รวยด้วยกับเพียวเซนเต้ค่ะกับ
รวยด้วยกับเพียวเซนเต้นะครับแหมเมื่อกี้จะหลอกผู้ชมหน่อย
ครั้งที่แล้วสองครั้งที่แล้ว
นะ ครับ
อาจารย์หายตัวไป ท่านประธานดรรัชนีด้วยไปถ่ายทำรายการ
ติดภารกิจ ครับผม ใช่ครับเราก็ต้องไปเอ่อไปไปทางททบห้าด้วย
นะคะ อ๋อวันนั้นเดินทางไปทางททบห้าค่ะ
วันนั้น ใช่ นะครับ ไปคุยกับท่านผู้ใหญ่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องรายการทางช่องห้า
ค่ะ
นะครับ
ค่ะก็ติดตามกันได้นะคะรายการทางททบห้าทุกวันทุกวันเลยทีเดียวตั้งแต่วันจันทร์ไปถึงวันอาทิตย์เลยนะคะ
อืม ครับ ใช่ อ้าวมีรายการอะไรบ้างนะครับ
มีรายการรัฐกับดุก
รัฐกระดุกออนทัวร์
ค่ะ
จันทร์ถึงศุกร์
ค่ะ
นะครับ
เวลาสักบ่ายสามสี่สิบห้า
ครับผม
บ่ายสามโมงครึ่งนี่เปิดรอไว้ได้เลย
อ่ารอไว้เลยนะครับ
นะคะ
มีรายการรัชนี
ค่ะ
วี ไอ พี
รัชนี วี ไอ พี นี่พฤหัสบดีนะคะบ่ายสองนี่เปิดรอไว้เลย
วันพฤหัส นะครับ ครับผม
นะคะ
มีรายการสยามวาไรตี้
ค่ะสยามวาไรตี้นี่บ่ายโมงสิบนะคะบ่ายโมงนี่เปิดรอเลยอืม
ครับ อ่าทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์
ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วก็ยังมีเสน่ห์สยาม
ค่ะสิบโมง
นะครับ วันอาทิตย์
โดยประมาณนะคะเปิดรอไว้เลยเช่นเดียวกัน
ครับผมอืม
นะคะก็เรียกว่าโอ้ทุกวันเลยนะอาจารย์เดินทาง
ครับ เดินทางเยอะมากนะครับ
ตลอดเลยนะ ก็ได้เจอเจอกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
โอ้ จังหวัดด้วย แล้วก็พี่น้องประชาชนด้วย รวมถึงเจ้าของสปาช็อปหรือว่าสมาชิกต่างๆที่เราอยู่กันทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ อื ม ค่ะค่ะ
ก็ไปเจอไปทักทายกันได้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะก็ต้องติดตามรายการกันนะคะคุณผู้ชมนะคะที่ผ่านมานะคะเราไปสัญจรกันมาอาจารย์
ครับ อืม อ่า
สยามธุรกิจสัญจร
สนุกมาก
ค่ะไปที่จังหวัดพิษณุโลก
นะครับ ครับผม
นะคะ
เราก็จะมีการสัญจรอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับทุกๆเดือน
ค่ะ เวลาสัญจรทีไรเราก็จะมีเรื่องราวของโครงการ
นะครับ
Neo Star
อ่า ไปด้วย
Project ทูนะคะที่ซึ่งโปรเจกต์แรกเนี่ยเป็นเรื่องราวของการคัดสรรหา
ครับ ครับ ประกวด Ambas- Brand Ambassador นะครับ
Brand Ambassador โปรเจกต์นี้เป็นเรื่องของ
ร้องและลีลาประกอบ
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เป็น
นะคะร้องทั้งร้องทั้งเต้นกันเลยของ
อ่าเป็นลักษณะเป็นวง
ค่ะ
นะครับ
ของโรงเรียนมัธยมศึกษานะคะทั่วประเทศเลยทีเดียวนะ
อืม ครับผม
ตั้งแต่มหนึ่งจนถึงมหกเลยนะคะสนใจก็ติดตามรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์ของ
ครับผม
Neo Life
เกินนิดนิดรางวัลเท่าไหร่
นะคะ รางวัลนะคะ
ที่หนึ่งอืม
ที่หนึ่งเบาๆค่ะ
ครับเบาๆนะ
หนึ่งล้านบาท
งานนี้ซอฟ นี่เบาแล้วเหรอ
เป็นทุนสำหรับโรงเรียนนะคะสำหรับโรงเรียนให้กับโรงเรียน
โอ้โห อ๋อ
สนับสนุนโรงเรียนได้ทำกิจกรรมต่าง
ครับผมก็เอาเงินทุนนี้ไปพัฒนาโรงเรียนได้จะไปทำอะไรก็เรื่องของท่าน
ๆค่ะ หนึ่งล้านบาท
นะครับห้องสมุดห้องสมุดอะไรก็ได้
รางวัลที่สอง ห้าแสนบาท
อืม
รางวัลที่สามนี่สามแสนบาท
ครับ
นะคะแล้วยังมีรางวัลชมเชยอีกสองรางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาท
อืม ครับ โอ้โห
นะคะ
นะ
อย่าลืมกติกายังไงต้องส่งเอ่อเรื่องราวของเอกสารเรื่องของโปรไฟล์ต่างๆเนี่ยกับใบสมัครเนี่ย
ครับ อืม ครับ
มาก่อน
ครับ
นะคะที่ศูนย์สาขาทั่วประเทศเลยแล้วเราก็จะทำการติดต่อไปเพื่อมาออดิชั่นกัน
ครับผม อ่าคัดเลือก ครับผม
นะคะอ้าววันนี้เรื่องราว
ทุกโรงเรียนรีบๆมานะโอเค
ค่ะ ค่ะเรื่องราวของรายการ
ครับเรื่องราว มีเรื่องของ Beauty Trip อีกแน่นอนนะครับเรื่องปรับวิธีดูแลผมเพียงนิดรับรองว่าผมสวยกว่าเดิมได้ชัวร์
ค่ะ อื
นะครับบางคนแบบแหมทรีตผมแทบตายก็ไม่สวยสักทีสระบ่อยๆนะมีทริคดีๆเดี๋ยวไปดูกันใน
ม ค่ะ
Beauty Trip
อืมค่ะแล้วก็กลับมาในช่วงที่สองที่สามพบกับเจ้าของศูนย์
นะครับ อืม
Neo Life Beauty Spa Shop นะคะ
ครับ
จะอยู่ใกล้บ้านคุณผู้ชมหรือเปล่านะคะ
อ่าต้องรอชมนะครับ
ค่ะ
ครับช่วงนี้ไปชม Beauty Trip กันครับ
เชิญค่ะ
ช่วงนี้สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เพื่อความงามเพียวเซนเต้
กลับมากันแล้วค่ะกับช่วง Beauty Tip ในวันนี้ ในช่วงหน้าร้อนอย่างนี้สาวๆ ก็มักจะเริ่มมีความกังวลเกี่ยวกับเส้นผมและหนังศีรษะขึ้นมา วันนี้เราจึงมีวิธีที่จะดูแลเส้นผมมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ถ้าหากว่าในขณะที่คุณนั่งหวีผมอยู่หน้ากระจกแล้วมีความคิดกับตัวเองว่า ดูแลผมถึงขนาดนี้แล้วทำไมผมถึงยังไม่ดูสวยเป็นเงางามเสียทีนะ บางทีอาจจะมีอะไรผิดพลาดในการดูแลผมของคุณแล้วล่ะค่ะ หรือไม่ก็วิธีที่ทำอยู่อาจจะยังดูแลเส้นผมได้ไม่ดีพอ ถ้าอย่างนั้นเรามาเพิ่มขั้นตอนหรือปรับเปลี่ยนวิธีการดูแลผมกันสักนิด รับรองว่าเมื่อปรับและทำตามขั้นตอนใหม่ได้จนติดเป็นนิสัย คราวนี้คุณก็จะได้มีผมสวยๆสมใจแน่นอนค่ะ มาเริ่มกันเลยที่ข้อแรกนะคะ การใช้ conditioner แบบ Leave In เพื่อรักษาความชุ่มชื่นของเส้นผม หลังจากได้สระและบำรุงมาแล้ว เมื่อผมแห้งสนิทดีให้ตามด้วยการใช้ Leave In Conditioner อีกครั้ง ก็จะช่วยเคลือบปิดเกล็ดผม และล็อกความชุ่มชื่นไว้ในเส้นผมได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ข้อที่สองค่ะ กินดีผมก็สุขภาพดี ผมสุขภาพดีไม่ได้มาจากการบำรุงจากภายนอกเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ แต่ยังต้องมาจากการที่ร่างกายได้รับสารอาหารที่เป็นประโยชน์กับเส้นผมด้วย ซึ่งอาหารเหล่านั้นได้แก่ไข่เนื้อแดงและผักใบเขียวค่ะ ข้อที่สามค่ะ การรับประทานอาหารเสริมน้ำมันเม็ดละหุ่ง นอกจากรับประทานอาหารที่มีสารอาหารซึ่งเป็นประโยชน์ต่อเส้นผมแล้ว การรับประทานอาหารเสริมน้ำมันเมล็ดละหุ่งหรือทานอาหารที่ปรุงด้วยน้ำมันเมล็ดละหุ่งก็จะช่วยให้ผมของคุณชุ่มชื่นมีน้ำหนักนอกจากนี้ยังทำให้เล็บแข็งแรงด้วยค่ะ ข้อที่สี่ค่ะหวีผมก่อนสระ การหวีผมก่อนสระช่วยคลายปมของเส้นผมจึงลดอาการที่ผมจะพันกันขณะสระซึ่งผมที่พันกันตอนเปียกนี้จะพันยุ่งและทำให้ผมเสียได้ง่ายกว่าผมพันกันตอนแห้งเสียอีกค่ะ การหวีผมยังช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดใต้หนังศีรษะได้ดีอีกด้วยค่ะ ข้อที่ห้าค่ะเลี่ยงการใช้น้ำบาดาลสระผมหากเป็นไปได้ควรใช้น้ำประปาสระผมจะดีที่สุดค่ะเพราะความกระด้างของน้ำบาดาลจากแร่ธาตุบางอย่างทำให้ผมแห้งหยาบไม่น่าสัมผัสแต่หากแหล่งที่คุณอยู่มีแต่น้ำบาดาลเท่านั้นน้ำที่สูบขึ้นมาแล้วควรผ่านการกรองอีกครั้งนะคะ ข้อที่หกค่ะเน้นสระผมที่หนังศีรษะ คนส่วนใหญ่มักจะสระผมโดยสระขยี้ทั้งหนังศีรษะผมและเผื่อแผ่ไปถึงปลายผมด้วยแต่ความจริงแล้วการใช้ยาสระผมควรจะเน้นเฉพาะที่ส่วนหนังศีรษะและโคนผมซึ่งเป็นส่วนที่มีน้ำมันมาเคลือบไว้มากที่สุดก็พอส่วนของปลายผมซึ่งน้ำมันหล่อเลี้ยงเส้นผมไปเคลือบไม่ถึงยิ่งสระก็จะยิ่งแห้งนะคะ
บนเส้นทางธุรกิจขายตรงของคนไทยกว่าหนึ่งทศวรรษที่ผ่านมา เราได้สร้างธุรกิจขายตรงให้เป็นอาชีพอิสระที่มั่นคงแก่ผู้คนทุกระดับอย่างมากมาย เราตระหนักดีว่าการสร้างธุรกิจขายตรงที่ดีและมั่นคงนั้นคือรากฐานสำคัญในการมอบคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับสังคมไทย ด้วยรางวัลแห่งเกียรติยศสาขาสร้างงานสร้างอาชีพและรางวัลคืนชีวิตใหม่ให้สังคมไทยสามปีซ้อน ผมขอขอบคุณพี่น้องทุกๆคนที่ให้ความไว้วางใจในธุรกิจขายตรงของคนไทยได้มุ่งสู่ความสำเร็จเป็นอันดับหนึ่ง วันนี้เราพร้อมขยายธุรกิจเครือข่าย Neo Life ไปสู่อาเซียนด้วยศักยภาพธุรกิจขายตรงของคนไทยอย่างมั่นคงและยั่งยืน คุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวสู่ความสำเร็จกับเรา
ก้าวสู่ สิบสอง ปี Neo Life ก้าวไกลสู่สากล
โอ้โหรอบที่สามแล้วครับวิ่งมาราธอนเพื่อสุขภาพครับ นักธุรกิจครับอ้าวอ่อนเพลียมาจากไหนครับอ้าวล้มครับ นักศึกษาครับอ่านแต่ตำราเรียนไม่ได้นอนเอานอนไปแล้วครับคนนี้มาหนักวิ่งถอยหลังเลยครับอาการหลงหลงลืมลืมครับอ่าอ่ามึนมึนครับมึนมึนงงแล้วครับงงแล้วครับเอาล้มลงกองกับพื้นเลยครับ
สุขภาพไม่ใช่เรื่องตลกห่วงใยสุขภาพด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีโอจินโซแมก
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจเจาะลึกข่าวสารด้านเศรษฐกิจ สยามธุรกิจเจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
ช่วงนี้สนับสนุนโดย Neo Life Beauty Spa Shop
ครับผมกลับเข้ามาสู่รายการสวยได้รวยด้วยกับเพียวเซนเต้ในช่วงที่สองนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็อยู่กับเจ้าของศูนย์ Neo Life Beauty Spa Shop ทั้งสองท่านนะคะ
ครับ ครับผมสามท่านไม่ใช่เหรอ
ทำสามยังไงเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
เดี๋ยวเราต้องติดตามนะคะคุณผู้ชม
ครับผมช่วงนี้ให้แนะนำตัวกับท่านผู้ชมกันครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
เชิญครับ
ค่ะ แนะนำตัวให้คุณผู้ชมได้รู้จักค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้จัดการกนกกรสุวิมลสุภกรนะคะ ดูแลศูนย์อยู่ชลบุรีระยองค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ผู้จัดการกนกกร
ค่ะ
นะคะ
จากระยอง
จาก ระยองนั่นเองนะคะ
ครับผม
อีกท่านหนึ่งค่ะเชิญค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับผมหัวหน้าชำนาญประเสริฐศรีครับ เป็นประจำศูนย์อยู่ที่ปากช่องนครราชสีมาครับ
อืมค่ะ
อ๋อ
ครับ
ช็อปจากปากช่อง
โค ราช
ครับ
โคราชนี่เองนะคะทั้งสองท่าน
ครับผม อืม
นะคะ เป็นใครมาจากไหนยังไง
ครับผมไปชมวี
นะคะเออทั้งสามหรือเปล่า
ที อาร์ กัน สามสาม
<laughs> นะคะ ไปชม วี ที อาร์
ครับผม
เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ครับเชิญครับ
คุณกนกกรสุวิมลสุภกร ศูนย์ Neo Life Beauty Spa Shop จังหวัดระยอง ก่อนที่จะเข้ามารู้จักกับบริษัท Neo Life คุณกนกกรเคยเป็นแม่ค้าเปิดร้านขายของชำมาก่อนค่ะ และยังเป็นเจ้าของสวนยางพาราอีกสิบกว่าไร่ด้วยนะคะ อีกทั้งยังเคยทำธุรกิจขายตรงมาก่อน แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะต้องรักษายอดและมีแผนการตลาดที่ซับซ้อนค่ะคุณกนกกรเข้ามารู้จักกับบริษัท Neo Life ได้ด้วยการดูทีวีผ่านทางช่องสยามธุรกิจ Channel นี่ล่ะค่ะ และได้รับการแนะนำจากผู้อำนวยการอาวุโสสุชยาค่ะ แนะนำให้เข้ามาดูแลสุขภาพ เพราะคุณกนกกรมีโรคประจำตัวอยู่หลายโรค ไม่ว่าจะเป็นโลหิตจาง ความดันต่ำ และน้ำในหูไม่เท่ากัน เมื่อคุณกนกกรได้เข้าไปฟังโครงการ ก็รู้สึกประทับใจในผลิตภัณฑ์ และมองเห็นโอกาส และความมั่นคงของอนาคต จึงตัดสินใจเปิดศูนย์สปาช็อป เพราะอยากที่จะนำผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ไปดูแลสุขภาพของตัวเองค่ะ ปัจจุบันนอกจากการได้มาทำธุรกิจกับบริษัท New Life แล้ว คุณกนกกรยังได้สุขภาพที่แข็งแรง และยังสามารถพิชิตโปรโมชั่นท่องเที่ยวต่างประเทศ ทั้งคาราวานแรลลี่ลังกาวี ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ และประเทศจีนอีกด้วยค่ะ และอีกหนึ่งความภาคภูมิใจ นั่นคือคุณกนกกรสามารถซื้อรถยนต์ เพื่อเป็นรางวัลชีวิตให้กับตัวเองอีกด้วย ความคาดหวังที่จะประสบความสำเร็จในอนาคต คุณกนกกรบอกกับเราว่าจะต้องขึ้นสู่ตำแหน่งประธานฝ่ายการตลาดให้ได้ภายใน สอง ปีค่ะ คุณกนกกรสุวิมลสุภกร ศูนย์ Neo Life Beauty Spa Shop จังหวัดระยอง คุณชำนาญประเสริฐศรี ศูนย์ Neo Life Beauty Spa Shop จังหวัดนครราชสีมา ก่อนที่จะเข้ามารู้จักกับบริษัท Neo Life คุณชำนาญเป็นชาวไร่ ชาวสวน และทำงานรับจ้างทั่วไปมาก่อนค่ะ คุณชำนาญเข้ามารู้จักกับบริษัท Neo Life ได้ โดยการแนะนำของคุณเหมือนวาดนวลนิ่มน้อยค่ะ ซึ่งคุณเหมือนวาดแนะนำให้คุณชำนาญเข้ามาศึกษาแผนธุรกิจของบริษัท Neo Life หลังจากได้ฟังการบรรยายแผนธุรกิจเสร็จแล้ว คุณชำนาญก็เกิดความมั่นใจในธุรกิจ ว่าจะสามารถนำพาชีวิตของตัวเองและครอบครัวให้ประสบความสำเร็จได้ และยังประทับใจในความมีเมตตาของผู้ก่อตั้ง และคุณชำนาญจึงตัดสินใจเปิดศูนย์สปาช็อปอย่างไม่ลังเลค่ะ ปัจจุบันนอกจากการได้มาทำธุรกิจกับบริษัท Neo Life แล้ว คุณชำนาญยังมีรายได้อย่างต่อเนื่อง และยังสามารถซื้อรถยนต์ป้ายแดง เพื่อเป็นรางวัลให้กับตัวเองอีกด้วยค่ะ ความคาดหวังที่จะประสบความสำเร็จในอนาคต คุณชำนาญบอกกับเราว่า อยากจะมีอิสรภาพทางการเงิน และจะต้องเป็นประธานฝ่ายการตลาดให้ได้ภายใน สอง ปีค่ะ คุณชำนาญประเสริฐศรี ศูนย์ Neo Life Beauty Spa Shop จังหวัดนครราชสีมา
อ่า
ค่ะ ก็เป็นเรื่องราวดีๆของทั้งสองท่านนะคะ
ครับ ครับ ครับผมครับไปที่ท่านแรกก่อนเลยดีกว่าไปที่ผู้จัดการกนกกร
ค่ะ ค่ะ ผู้จัดการกนกกรไม่ได้มาคนเดียว
นะครับ และ
ค่ะ
<laughs> ไหนมีใครมาด้วย <laughs> ชัตต้องชัตเตอร์อะไรหรือเปล่าไม่ใช่เหรอ
ไม่ชัตเตอร์เลยนะคะ เพราะตอนนี้ตั้งครรภ์อยู่นะคะกี่เดือนแล้วคะ
อ๋อ
ประมาณใกล้ๆแปดเดือนแล้วค่ะ
อืม นะคะ
ผู้หญิงผู้ชายครับเนี่ย
ผู้ชายค่ะคุณหมอบอกว่าผู้ชาย
ผู้ชาย อ๋อ
อืม ค่ะ ก็แสดงความยินดีล่วงหน้า
ขอบคุณ
ครับ
เลย
ค่ะขอบคุณ
ล่วงหน้าเลย
นะคะ
ค่ะ
นะครับ Happy Birthday
ค่ะ ค่ะ ก็ถ้าถ้าจำกันได้ผู้จัดการกนกกรเคยมา
อ่า <coughs> ครับ
เคยมาค่ะ
อ่า เคยมาหนึ่งครั้ง
อืม
ค่ะ
อืม เคยมาครั้งที่แล้ว
เคยมาครั้งหนึ่งแล้ว
ค่ะ เป็นยังไงผลตอบรับดีไหมคะ
อ่าดีค่ะ ดีดีมากเลย
ค่ะ
อืม
ค่ะ